สวัสดีทุกคนกันด้วย อยู่กับผมเองนะครับผม เราดูในเกมที่มีชื่อว่ามิมีซานะครับผม ถ้าผมอ่านผิดนะ ขออภัยด้วย ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับมีมก็คือเกมแนวฟาร์มแบบมีมอะครับผม ที่ผมรู้มานะครับผม ก็แค่นั้นเลยครับ มันก็จะคล้ายๆกับ Blox Fruits สักหน่อยนะครับ Blox Fruits อะที่ทุกคนเล่นอยู่ทุกวันดูนะครับ บางคนเขาอาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ โอเค ซึ่งเขาเขาจะให้เลือกฝั่งด้วย จะมีฝั่งฟอปป้าฝั่งเอ่อฝั่งหมาฝั่งสุนัขนะครับ ผมไม่รู้ว่า ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ฝั่งสุนัขนะครับ ซึ่งผมก็ดูแค่ฟอปป้าฟอปป้าก็คือจะเป็นโจรสลัดนะครับ แล้วก็สุนัขก็จะเป็นเอ่อทหารเรือ ก็แค่นั้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกฝั่งได้ งั้นเราจะเลือกฝั่งเป็นฟอปป้า นี่ เลือกไปเลยนะครับผม แล้วก็กด play ได้เลย กด play อ่า นี่พอเรากด play แล้ว เราก็จะอยู่ อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย ตรงนี้จะเป็นเอ่อเนี่ยอะไรเนี่ย top หนึ่งร้อยซูเปอร์ฮีโร่ว้าว โอเค เฮ้ย เราสามารถวิ่งได้ด้วยนี่หว่า อะไรวิ่งไปบ้าง อันไหนที่เราสามารถวิ่งได้ขอดูหน่อย ปุ่ม เฮ้ย อันนี้น่าจะวิ่งได้ โอเค น่าจะเป็น เฮ้ย นี่มันผลฟอปป้า อืม โอเค งั้น ดีได้เราเจอผลนี้พอดีนี่ ผลแห่งการหมุน อืมไหนขอดู skill หน่อย ว้าว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ดับ เออดับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ โอเค เฮ้ย มี set base point ด้วย โอเค งั้นเราก็จะ save ที่นี่เลยก็แล้วกัน โอเค งั้นเราก็มาดูกันซิว่าเราสามารถฟาร์มที่ไหนกันได้บ้างนะครับ โอเค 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 เราก็จะทำตาม quest ไปนะครับ อืม โอ้โหโอเค ซึ่งเราก็จะการรับ quest ให้เราสู้กับฟอปป้าห้าตัว โอเค งั้นเราก็จะใช้ผลนี้อ่ะ ผลแรก โอ้ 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 โอ้โอ้ต่อย เกือบตายละโอ้ โอ้ my god ฟอปป้าทำไมมันโหดขนาดนี้นะโอเค ถึงแล้ว งั้นเราก็เราเออลืมไป เราไปแล้วดีกว่าอ้าอ้าเออต่อยต่อยอืมตาย มาอีกสามตัว ไหนเราจะลองใช้ดูดิ อืมอ้อ อือนี่เลเวล คนนี้จะว่าไป ไม่รู้มันจะกระจอกขนาดไหนหรือเปล่าล่ะ อืม โอ้ my god จ้าจ้าอืม ตาย ฟอปป้ามาฟอปป้าตัวสุดท้ายในโลกนี้ที่ที่ที่จะไม่มีใครเอานายอีกต่อไป โอ้ my god นี่มันบินได้ โอ้โห อืมแตก โอ้ โอ้ my god โอเค ตอนนี้เรามีเวลเป็นเวลที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เราสามารถ trade ได้ อืม ไม่ trade ดีกว่า อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย นี่เราก็รู้อยู่ครับว่าเราสามารถพุ่งได้ โอเค เราก็จะทำการล็อก quest เหมือนเดิม มาได้เวลา อืม โดนเข้าไป จากนั้นเราก็จะทำการใช้หมัด เออไม่โดน ไม่โดน อืม อืมขโมยขโมยมาอืมตาย ก็มาสิ อืม งั้นเราก็จะตัดต่อที่ เวล ที่ที่ผมไปเกาะใหม่ได้แล้วนะแต่อันดับแรกคนนี้ฟ้าก่อนเดี๋ยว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  ระหว่างที่ผมนั้นตายตายอยู่นะครับ ผมแล้วก็เกิดใหม่อยู่ดีๆผมก็เจอผลที่ spawn อยู่นะครับ ซึ่งผมก็กินผลบอมไปแล้วนะเนี่ย ผลบอม ทีนี้ก็จะเป็นผลบอมนะที่ผมกินไปแล้วนะ นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ตกใจ โอ้ my god ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวให้ผมดูนะครับ โอ้ my god นี่ครับ นี่คือผลที่ผมได้นะครับ โอ เอ็ม จี งั้นเราก็ทำการ ทำ quest กันต่อไป ไป ไหนเดี๋ยวเราจะลอง skill แรกกันนะครับ skill แรก โอ้ my god bomb ระเบิดเหมือนนิวเคลียร์ยังไงไม่รู้เลย โหตายก็สองคนเลย อ่า แล้วก็ skill ต่อไปเป็น ปา bomb โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยาอย่าครับผมว่าอย่า ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้อ เรา quest เรา quest อืมเรา quest ง่ายมากเรา quest ง่ายๆ โหจะว่าไปผลนี้ก็โกงเหมือนกันเนี่ย อืมโอเคงั้นเราก็ ทำให้ถึง ห้าสิบเลเวลเลยก็แล้วกันนะครับ ไปกันตัดกันต่อไปก็คือ ก็คือแบบว่านะ ผล bomb โคตรโกงเลยครับ นี่ครับ skill แรก โอ้โหทำทำศัตรูตายเลยครับ แค่เวลหนึ่งอะตายเลยครับ ส่วน skill ที่สองเลือดลดนิดเดียวเองครับ ศัตรูนะ ดูนะครับ ดูนะ skill แรก โคตรโกงตายเลย โอ้ my god ตอนนี้เราก็สามารถทำ quest อื่นได้แล้วนะครับทุกคน งั้นในระหว่างนี้แล้วก็ ไปหา quest กันทำกันต่อไป นะโอเค โอ้ my god โคตรโกง โอ้โหเวลห้าสิบสู้สี่ตัวมาดูกันซิพลังระหว่างบอมกับ กับฟอปป้า golden golden ฟอปป้าห้าสิบ เวลที่ห้าสิบโอ้โหอ้าอ้า โอ้ my god ก็จะมันตายเลยโอ้โห โอเคงั้นเราก็ตัดตอนที่แบบว่าเวลเท่าไหร่ดีครับ เวลหนึ่งร้อยเลยก็แล้วกันครับผมนะระหว่างนี้ผมขอเสริมอะไรอย่างหนึ่งครับผมได้คาตานะมาจาก สุนัขตัวหนึ่งนี่ แล้วก็ได้มาจากตัวนี้ครับง่ายมากเลยก็อยู่บ้านหลังสีแดงอะครับ อันนี้ดาบคาตานะเนี่ยราคา ห้าพัน บาทครับ ห้าพัน มีมหรือก็ได้มั้งนะผมเรียกผมเรียกไม่ถูกนะเรียกสตังค์เอ้ย เรียกสกุลเงินเป็นบาทเลย ก็แล้วกัน งั้นเราก็จะมาลองใช้ skill นี้กันดีครับผม ทีนี้ผมเวลห้าสามแล้วขอรับ quest ก่อน นี่คือคาตานะ คาตานะ ก็คือโกงอยู่นะครับ ก็คือโกงอยู่พอได้ชอพอใช้ได้อยู่บ้างนะคาตานะน่ะ โอเค จริงๆเนี่ยผมลืมอัพตรงนี้นะครับหน้าเมนูตรงเนี้ยครับ ซึ่งผมลืมอัพผมไม่รู้ ว่ามันมีที่อัพด้วย ก็แค่นั้นเลย โอเค งั้นเราก็ จะฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมาฟาร์มกันไป อ่า เจอ skill คาตานะยา เจอบอมบูมระเบิดเลย โอเคงั้นเราก็ตัด ตัดไปตอนที่ผมเวลหนึ่งร้อยก็แล้วกันงั้นผมขอจบตรงที่เวลที่แปดสิบเอ็ดก็แล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เหนื่อยแล้วล่ะ อ่ะนะผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะ กับการที่ผมมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็เริ่มเบื่อแล้วแหละครับ งั้นเราก็ จบคลิปกันเลยก็แล้วกันครับ งั้นผมขอแถบก็แล้วกันนะครับ งั้นผมก็จะฟอร์มให้ถึงเวลที่เก้าสิบเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลา ให้ให้คลิปนั้นสั้นเกินไปมา มาดูกันต่อครับ ในระหว่างนี้เรากำลัง ลังกำลังเอาฟอกป้ามาลุมกันอยู่ โอเค เราต้องรีบรับ quest รีบรับ quest ด่วน รีบรับ quest ด่วนเลยนะครับทุกคน เอาละจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในโลก บูมระเบิดระเบิดกันไปโกโก้คันอืม ไปไปก็เจอ skill ดาบ ก็ไปก็เป็นบอม โอเครอดไป ตอนนี้ตอนนี้เราเวลแปดสิบสี่แล้วนะทุกคน ตอนนี้เราเราเวลแปดสิบสี่เรียบร้อยแล้วโอเค อ่าอืม skill ดาบที่เท่ที่สุดในโลก มา มากันต่อ ตูม คาตานะ ระเบิด คาตานะ โอ้ตายโอเคตอนนี้เวลที่แปดสิบเจ็ดแล้ว ตอนนี้มากันต่อครับ มาเจอระเบิดตูมเข้าไปกับไปกูคู่ขันไปเลย อืมเข้าไปว้าว จ้าตาเออไปก็จะประสบการณ์แล้ว โอเคตอนนี้เราก็มาเจอ skill skill ระเบิดตูม กับไปกูคู่ขันทีเดียวแล้วก็เจอคาตานะแล้วก็เจอตูมเข้าไป แล้วก็เจอระเบิดตูมเข้าไปแล้วก็ ตัว เออ เออตูมโอเคตอนนี้เราเวลแปดแปดสิบเก้าแล้วนะทุกคน มาตอนนี้เราใกล้ที่เวลที่จะแปดเอ้ยเก้าสิบแล้วนะครับทุกคนมาคาตานะ คาตานะตูมแล้วก็มาเจอคาตานะตูมโอ้ย แล้วก็มาเจอระเบิดตูม แล้วก็มาเจอคาตานะจ้า แล้วมาเจอ ระเบิดตูม โอเค ครบเวลที่เก้าสิบเอ็ดเรียบร้อยครับผม โอเค งานก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ นะครับตอนนี้ ตอนนี้เลยก็ได้นะครับผม เอาละ ถ้าคลิปผมสั้นยังไงก็ก็ก็ต้องขออภัยนะครับผม คลิปผมอาจจะไม่ได้สั้น หรือสั้นก็ได้นะครับทุกคน งั้นเพราะฉะนั้น เจอกันนะครับ